ฮัลโหลมึง มาปาร์ตี้กันหน่อยไหม
เออได้ได้ได้
เออได้สิ
งั้นมาจัดปาร์ตี้ที่ห้องหนูละกัน
แต่ก่อนจะปาร์ตี้อ่ะงั้นเราต้องไปซื้อของที่โลตัสกันก่อนนะโอ้เนี่ยแว่วๆมาว่าช่วงเนี้ยเขายังมีสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกอีกด้วยนะ
ได้ได้ได้แม่เจอกัน
เออโอเคเจอกันจ้า
เจอกัน
เจอเลย
ถึงแล้วโลตัสเอางี้ไหมวันนี้เรามาเล่นเกมกันใครซื้อของโดนใจที่สุดถูกใจที่สุดไม่ต้องจ่ายจ้าแต่แค่คนละ5
ว่า
ชิ้นเท่านั้นนะ
โอเคจิวแยก
มึงอย่าลืมไปสมัครสมาชิก My Lotus ด้วยนะ
ทำไมวะ
สมาชิก My Lotus อะไม่ใช่แค่ได้ราคาโปรโมชั่นเท่านั้นนะแต่ยังได้สิทธิพิเศษขั้นกว่า
โอ้ยจริงเหรอเฮ้ยว้าย
อีหลีบอก
อุ้ยมาตอนไหนเนี่ย
สมาชิก My Lotus แค่สมัครก็รับสิทธิพิเศษเพียบ
อุ้ยมาลีดีกว่า2ชิ้น128เองอ่ะไอ้สบายจะสุดชิ้น
สตรอเบอรี่แช่แข็งวิจาก179เหลือ143 บาทเองถูกว่าเอาไปอย่างอื่นไปดีกว่าเนี่ยเป็นละ
อุ้ยน้ำจิ้มชาบูหมูกระทะก็ลดราคา
อุ้ยอิชิตัน2ฟรี1
ปีโป้ก็มีแบรนด์ซุปไก่ก็น่าสนแต่ปาร์ตี้แบบนี้ ก็ต้องแบรนด์ซุปไก่สิวะเอ้ยนี่2อันน่ะราคาถูกกว่าอีก
ไส้กรอกเบทาโกก็ลดราคาจ้า
อุ้ยเนยก็ลดราคาเอาไปทำปิ้งย่างดีกว่า
นอกจากสินค้าราคา My Lotus บนป้ายแล้ว ในแอปเขาก็ยังมีให้เรากดรับคูปองราคา My Lotus สุดพิเศษอีกด้วยนะ
นี่ไง ที่กดรับคูปองไปแล้วของสมาชิก My Lotus
ว้ายนี่ไง
ไข่ราคาพิเศษเฉพาะสมาชิก My Lotus เท่านั้นค่ะ เพราะว่าฉันกดรับไว้แล้ว
แป๊บนึงนะมึงเปิดร้านขายของชำเหรอ
โอ๊ยพวกแกก็ไม่ต่างกันหรอกจ้ะ
เอ้าไหนบอกคนละ5ชิ้นไง
ก็ของมันถูกอ่ะ
ไม่ได้พวกพี่ต้องเลือกมาคนละ5ชิ้น
โอ้ยก็มันเลือกไม่ได้อ่ะฉันเป็นสมาชิก My Lotus นะแกของก็ถูกแล้วก็ราคาประหยัดขนาดเนี้ย
ไม่ได้กฎก็ต้องเป็นกฎ
อ๋อ
ราคาสมาชิก My Lotus ช็อปคุ้มกว่าที่ Lotus และ Lotus Go Fresh ทุกสาขา
กลับไปปาร์ตี้ที่บ้านกัน
เป็นสมาชิก My Lotus วันนี้รับเลยราคา My Lotus ราคาที่ดีที่สุดของ Lotus เฉพาะสมาชิกเท่านั้นสมัครเลย